กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแคปากเซจ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะมื้อนี้สาวแคปากเซ แบบมาจอบมาเยี่ยมพี่น้องไงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คุณนะมาแบบแปลกๆใส่หมวกในเหือนได้พี่น้อง เพราะว่ายังพี่น้องอุ้ยผม ฟูสีร้ายเนาะสาวแคก็ต้องใส่หมวกอัดไว้พี่น้อง เนาะเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าโอ้ยสาวแค่ไปตัดผมมาบ่เนาะผมสีผมหยังแต่เนาะ นี่พี่น้องสาวแค่ก็บ่ได้ไปตัดผมมาเด้อจ้าพี่น้องเนาะ อือหือมื้อนี้มาจัดเต็มเลยพี่น้อง อ่า อ่าอยู่ที่บ้านของสาวแค่เนาะตั้งแต่สาวแค่ใหญ่มาพี่น้องบ่เคยมีแบบสังฆทานจักเทื่อเนาะสังฆทานในบ้านของสาวแค่เอง แต่สาวแค่เคยเห็นแต่ว่าสังฆทานแบบ อยู่ฝั่งไทยเนาะเพียงเนาะฝั่งไทยคือแบบ อ่าเขาจะ แบบ ขาขาเขาโอ เอาหยังไปอ่าแจกจ่ายอยู่วัดนะเพียงเนาะหรือว่าขอยขายก๋วยเตี๋ยวบ่จังซี่เนาะก็เอาก๋วยเตี๋ยวอิหยังไปแบบ เขาเอิ้นโรงทานนะเพียงเนาะเออเออเด้อแม่นแต่เนาะโรงทาน เฮ็ดโรงทานอยู่บ้านสะแขกก็สิเฮ็ดโรงทานพี่น้องยังอีกสองมื้อเนาะจ้ะเนาะ อ่าสิเป็นวันที่แปดจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิยังอยู่สองมื้อหั้นแหละเนาะได้ยินเพิ่นเว้ากันบางหนึ่งสะแขกก็ได้ยินมาเนาะแหววๆพี่น้องสะแขกก็คิดอยู่ว่าอืม โรงทานครั้งนี้สะแขกก็ต้องอยากเอาบุญแหมพี่น้องเพราะว่าโรงทานนี่ก็ถือว่าได้บุญหลายเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้หยังมาเฮาก็แบบเฮาเฮ็ดโรงทานนะแจก จ่ายกันกินหั้นนะพี่น้องพี่น้องเนาะสะแขกก็คิดมาแบบ เวลาสะแขกไปฟังไทยเนาะก็คิดอยู่ได้ว่าอุ้ยบ้านสะแขกคือบ่มีแบบนี้แน่วะเนาะ แบบอู้ยอาหารการกินก็หลายหลายเนาะแบบ เออ ผู้นั้นผู้นี้ก็เอาอันนั้นไป ผู้นั้นผู้นี้ก็เอาไปอู้พี่น้องบอกได้เลยว่า ของกินฝั่งไทยหันหลายอีหลีเนาะแบบคนย่างบ่ค่อยสิมีหลายเนาะตอนนั้นสะแค่อยู่วัดดงแคพี่น้อง สะแค่อยู่แถวหัวลำโพงเนาะพี่น้องสะแค่ไปเนี่ยว่ากับ อ่าเบิ่งคลิปย้อนหลังของสะแค่ก็มีอยู่เนาะพี่น้องสะแค่อัดคลิปแบบ โอ้ยเหลือกินพี่น้องเอ้ยอิหยังของหวานของข้าวมีเมิดนับแต่น้ำในเนาะ พี่น้องมีครบสุดเลย แต่ว่าในบ้านของสะแขสิมีหยังเนาะแต่ว่า มื้อนึงเขาเจ้าก็ไปเอาบุญได้อยู่บ้านสะแขอยู่ บ้านอีสานดอกเนาะแต่ว่าสะแขก็ได้ใส่ซองนำเขาอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปเนาะก็ค่าดอกน้อย เขาเจ้าก็ไปเอาบุญเนาะ ก็เขาเจ้าว่าเออเขาอยู่บ้านอื่นหันอุ้ยคนเล็กน้อยหลายค่ะพี่น้องเนาะเล็กน้อยหลายไปหาโลกินในวัดหันนะ เพราะว่าเขาจัดโรงทานหั้นนะ แต่เออส่วนมากกะ เขาก็แจกจ่ายก็หลายอยู่เนาะพี่น้องแต่ในบ้านของสะแคเองนี่กำลังพี่น้องกำลังมีเนาะ ที่สะแค เห็นมาพี่น้องก็ว่าก็ดีใจแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าสิมีแบบ เขาจะบอกกันในบ้านแบบว่า เออสิมีแบบ หรือว่าครอบครัวหนึ่งสองคนสามคนบ่จะสิจัดโรงทานกันเนาะตามเฮางบน้อยนะพี่น้องเนาะ สาวแค่เองก็คิดอยู่ได้พี่น้องคิดอยู่โอ้สาวแค่ก็ค่าลูกน้อยนี่เนาะแต่ว่า กะเอื้อยยังกะหลายคนอยู่แต่ก็คิดอยาก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะพี่น้องเฮ็ดโรงทานนะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าผู้ใดอยากมาทำบุญนะพี่น้องเนาะเฮ็ดโรงเอาโรงทานอยู่วัดบ้านสะแขกะ สะแขกะพร้อมเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ สะแขกะ ไม่งบอยู่แต่งบกะน้อยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ช่วงสิลงหน้าเนี่ยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยสะแขกก็ตื่นเต้นดีใจเนาะแบบเห็นเล็กๆเล็กน้อยแบบดีใจเด้พี่น้องเนาะคือคือบางนึงหันสลองหอกอง กะมี กะ มีผู้ เขาเอาหนามมายังไปแจกเนาะเห็นจังสันสะแขกก็ดีใจแบบเล็กน้อยกะจื้นนะพี่น้องแบบบ่เคยเห็นแบบนั้นเนาะแบบจื้นดีใจแบบเขาเจ้าแบบคือใจดีแท้เออเอาหนามมาให้กินจังสันจังสี่หั้นนะเนาะพี่น้องเนาะเออแบบ คือบ่เคยเห็นหั้นนะพี่น้องเนาะ สะแขกก็คิดว่าอืมสิเป็นหนามดีบ่น้ำเขียวน้ำแดงน้ำแข็งใส่จอกอิหยังประมาณนั้นบ่คิดอยู่เนาะ แบบ ตามงบเฮาบ่ค่อยมีนะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดก็อยากซอยมา ลงทานทางบ้านวัดบ้านลาดของสะแขกอะโอ้ยินดีนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สะแขกอะ อยากเฮ็ดจัดมันคักๆอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านอื่นก็มาหลายทานเด้อพี่น้องเนาะ กินหมากกระทินไปนำบัดนี้ เพราะว่าสะแขกเป็นหยังคือมาอัดคลิปอยู่หลังบ้านเนาะเพราะว่า อ่าสะแขกตั้งกล่องนี่ได้พี่น้องตั้งใส่แบบ ฟ้าหมอ <laughs> มันมีหูนี่ได้พี่น้องมันอยู่เนาะอันนี้สะแขกก็จับเอาเองเนาะ คือแบบมันอยู่ไม่กระตั้งไว้ให้กระบอกได้แล้วก็อีกอย่างก็น้องนอนเนาะอยู่หลังเออน้องนอนอยู่ในเหือนยังละ อืมร้านเอาห้อยมาหายคุณได้ไปงอมละ อืมขอบใจเด้อ อืมเอาไปกินมากมากระทินเอามา พ่อหรอบ่เด็กแกมาไป อืมขอบใจเด้อพี่น้องห้อยจูบ อืมได้ห้อยจูบมาหายไง มันก็แค่กับสิครั้งแล้วก็มัน อืมเอาไปแกงกิน เนาะ กะ ยังอยู่สองมือพี่น้องเอ้ยสักแค่บางนึงสักแค่ไปขายเขาเนาะไปขายเขากับผู้ที่ สื่อพุยมาแน่พี่น้องเนาะนี่เด้เพราะว่าอืมดีแต่ยังมีขาวอยู่เรือบ่หลายเด้อพี่น้องได้พุยมาหาสอบจ้ะพี่น้องเนาะ เด้พี่น้องเห็นบ่เตรียมพร้อมไว้ลงหน้าเนาะเพราะว่าหยังพี่น้องเพราะว่าบุญบานก็มาฮอดโอ้บ่แม่นบุญปีใหม่ก็แล้วไปบางนึงเนาะแล้วก็ นั่งอยู่บุญอ่า สงกรานต์พี่น้อง เนาะ ที่ว่าเงินสักแค่แบบตั้งใจที่สุดแบบสิไปเอารถนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถจักรเก่าหันมันบ่เป็นตา มันขี่ไปใส่กระดับไปใส่กระดับที่ขายออก ขายออกให้สร้างเขาจะเนาะสร้างเขาจะเป็นสร้างได้พี่น้องเนาะจะกับแป้ง เขาเจ้าก็ขี่ได้เลยโอ้ยสิได้บัดนี้ เนาะ ว่าสิไปเอารถ สแค่มีเงินอยู่ก่อนหนึงจังซี่นะพี่น้องสิไปเอารถก่อนบุญบานเนาะ มาในก่อนหนึงตอนนั้นสแค่ก็คิดว่าเออเงินก่อนนี้สักห้าเอาบุญหันได้เอาบุญบานเนาะถามว่าห้าไปเอารถบอกกับบาทุ่งเองนะบอกกับ ผัวเนาะว่า มีเงินก่อนนี้เฮาสิไปเอารถบัดเฮาบัดเอาบุญบานเด้เฮ็ดจ้าเฮาสิมีเงินเอาบุญนำเขาเนาะ ก็เลยตัดสินใจพี่น้อง <laughs> ว่าเอารถสามบ่มีรถขี่ฮอดกูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปไสก็ยากพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถจักรเฮาไปมาสะดวกแน่นะแต่ว่า ส่วนมากคันเมื่อเมืองเมื่อหยังก็มีแต่ขี่รถอันนี้ล่ะบัดนี้ขี่รถไถพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนี้สักแค่กระถาหับร้านเพิ่นมาแต่ ไถพี่น้อง สักแค่ก็ไปฮอดสุกมากะบ่เห็นบ่เห็นหมาฮอดจักเทื่อนะ รถนะ รถเถียวค่ะนะ พี่น้องเอ้ยมาเอาบุญนำกันเด้อ เอฟ ซี สักแค่สุขุสุคนมาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องว่าว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเด้อพี่น้องเนาะมาเอาบุญอยู่วัดบ้านสะแคเด้อพี่น้องบ้านลาดเมืองสุกมาแขวงจำปาสักพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวสะแคก็บ่แน่ใจเนาะเดี๋ยวมาถามแม่ <laughs> ได้หมวกอ๋อแม่ที่ว่าสังฆทานหันยังจักมื้อนะแม่
มาเฮือนี่สองหมดอ๋อมาแม่นออกมา
มาเฮอยังสองมื้อ อืม
ออกมาสองคำ
ออกมาสองคำอ่าบางหนึ่งก็มาถามแม่เพิ่นแม่เพิ่นนั่งถาโทรศัพท์บางหนึ่งความจำเต็มพี่น้องสะแขกก็เลย ไปลบ F หนึ่งเนาะ เอ้าเข้าใจผิดบ่ซันสะแขกเป็นคนเข้าใจผิดเองยังอยู่จักมื้อแม่สองคำ
ออกมาสองค
สะแขกคิดเข้าใจว่ายังอยู่สองมื้อ <laughs> เพราะว่าอ่า วันศีลแปดค่ำก็ใส่บาตรเนาะแท้ๆบ่แม่น้
ำมาเฮือมากระดับเอ มาเฮือกระดับ
อืมเนาะ
คำหนึ่ง สองคำ
ยังอีกจักมื้อคำหนึ่งอ๋อ มาฮื้อยังอีกสามมื้อแม่นบ่แม่ ยังสามมื้อจ้าพี่น้องเนาะสักแค่เข้าใจว่ายังสองยังสามมื้อจ้าพี่น้อง ยังสามมื้อแล้วก็ อืมอยู่บ้านเฮาเคยเฮ็ดอยู่บ่แม่
บ่มาให้ปีนี้สังฆทาน
หันมาบอกในกล่องนี่ติ <laughs> บ่
มาเฮ็ดปีนี้แล้ว
โอ
สังฆทานน่ะเพิ่น
้ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
เออไม่จะไปบ้านโม
มีแต่บ้านอื่นสังฆทานจังซี่เนาะ
มีแต่ บ้านห้วยแหลกตี้พากันมา
อ๋อบางหนึ่งหันบ้านหัวเหล็กเนาะ
บ้านห้วยแหลกมาครูบาห้วยแหลกไปออกห้วยแหลกไปออกซ้ายมามัดนะเมื่อ
อืม แม่ออกอยู่ไสก็มาเอาบุญมื้อสองค่ำเนาะ
เมื่อ สองคำมาเอาบุญ อืม
มื้อสองค่ำก็สิถึกเป็นมื้อเด้อ มื้อวันที่ไทนอ มื้ออื่นวันที่ มื้อมื้อฮื้อวันที่แปดที่เก้าถึงมื้อวันที่เก้านี่แหละพี่น้องเนาะถึงวันที่เก้าจ้ะพี่น้องเนาะ วันที่เก้าก็สิเป็นเฮ็ดโรงทานอยู่บ้านสะแขพี่น้องเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ได้เฮ็ดอ่าสังฆทานบ่ว่าสิเป็นพระอยู่อ่าไกลๆแถวนี้ก็ได้มานะแม่เนาะ
อืมใช่
พระอาจารย์ ก็ได้มาลงทานบ้านสะแข แต่ว่าแต่ละบ้านหั้นก็ต้องมีพระขาวออกวัด โอ้บ่แม่นแต่ละหมู่บ้าน แต่ละเฮือนแต่ละหลังหั้นนะพี่น้องเนาะ
แต่ละเพื่อนแต่ละหลังเพิ่นบ่ให้
ต้องมีผ้าขาว ผ้าหนึ่งออกวัดเนาะอาหารการกินหั้นนะพี่น้องเนาะ
เพื่อนแต่ละบ้านทำกิน
แล้วก็สิมีแบบจัดโรงทานบ่ไปสิเนาะ พี่น้อง สะแขกก็คิด <laughs> อยากจัดโรงทานอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าพี่น้อง จะได้กะ ใครอยากซอยสักแค่ร้อยหนึ่งสองร้อยกะ